วันนี้ ช่วงแรกเราจะไปสนทนากันเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับท่านผู้ฟัง ท่านทราบกันแล้วว่า มีมติคณะรัฐมนตรี ได้รับโอนย้าย และแต่งตั้งให้ รองผบ.ตร.ท่านหนึ่งไปเป็นเลขาสมช.นั่นคือพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ และว่ากันว่าการโยกย้ายพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ในตำแหน่งรองผบ.ตร.ออกไปเป็นเลขาสมช.นั้นเนี่ยนะครับเป็นการลักษณะเปิดหลุม เพื่อที่จะให้ตำแหน่งรองผบ.ตร.นั้นว่าง แล้วจะได้ขยับ ผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นมา ในข่าวก็บอกว่า ผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะถูกขยับขึ้นมาจากผู้ช่วยผบ.ตร.ที่จะขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.ชื่อพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ตามข่าวก็ใส่กันใหญ่เลยว่าท่านประจวบวงศ์สุขเนี่ย มี connection ทางภาคเหนือที่ ดี น่าจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้กุมบังเหียนของพรรคเพื่อไทยนั้น น่าจะสนับสนุนให้ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข มาขึ้นเป็นรองผบ.ตร.เอาไว้ก่อน เพื่อที่จะ 1 ตุลานี้ 67 จากรองผบ.ตร.จะได้ขยับขึ้นไปเป็นผบ.ตร.ได้ เพราะว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.นั้น ได้เห็นตัวอย่างมาแล้วในการแต่งตั้งคราวที่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุด ในกฎหมายก็เขียนไว้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุด เอาจากรองผบ.ตร.ท่านใดก็ได้ขึ้นไปเป็นจึงได้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล อาวุโสในลำดับท้ายมาเป็นผบ.ตร.ในการแต่งตั้งคราวที่แล้วในที่ประชุมกตร.แต่ปรากฏว่ามีข่าวมาล่าสุดว่า ทางกตร.บางท่าน ไม่โอเคที่จะให้แต่งตั้ง พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขจากผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นไปเป็นรองผบ.ตร.เพราะว่า มันขาดหลักเกณฑ์และกฎหมายที่จะรองรับว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นต้องไปคุยกับท่านผู้นี้หนึ่งในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหนึ่งในกตร.ท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ สวัสดีครับท่านเอกครับ
สวัสดีครับคุณพัชระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ถามครับ ในเวลานี้การที่จะมีมติถ้าจะให้ท่านพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขจากผู้ช่วยผบตร.หรือใครก็ตามที ที่จะแต่งตั้งไปเป็นรองผบตร.ในลำดับถัดไปในตำแหน่งที่ว่างแทนท่านพลตำรวจเอกรอยนั้น ทำไมจึงมีข่าวว่ามันยังไม่มีกฎระเบียบอะไรรองรับอะครับท่านเอกครับ
ครับก็ขออนุญาตเรียนตามลำดับดังนี้นะครับ ประการแรกนะครับขณะนี้ถึงจะมีมติครม.รับโอนย้ายท่านพลตำรวจเอกลอยไปดำรงตำแหน่งเลขาสมช.แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีการโปรดเกล้านะครับหมายถึงว่า
ครับ
พลตำรวจเอกลอยก็ได้ขณะนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งรองผบตร.ตำแหน่งรองผบตร.ยังไม่ว่างนะครับ นี่ประการที่สองนะครับที่ถ้าหากว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าซึ่งคาดว่านะฮะก็คงจะ
ครับ
ภายในเดือนนี้สมมุตินะครับ
สมมุติครับครับ
ภายในเดือนมีนานะครับ
ครับ
มีนาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตำแหน่งรองผบตร.ว่างนะครับ เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นประมาณช่วงเดือน กลางเดือนมีนา นะครับอันนี้นี่เป็นสมมติฐานนะครับจากกรณีที่มีมติแล้วนะครับ
ครับ
นี่ประเด็นที่3ขั้นตอนก็คือ จะต้องมีการแต่งตั้งทดแทนตำแหน่งรองผบตร.โดยทันทีหรือไม่นะครับ อันนี้ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าการแต่งตั้ง
อืม
ทดแทนตำแหน่งที่ว่าง จะกระทำได้เนี่ยต้องมีเงื่อนไข2ประการนะครับ คือ1จะต้องมี กฎหมาย เรียกว่ากฎหมายลูกนะครับคือกฎกตร.ว่าด้วยการแต่งตั้งหรือข้อกำหนดกตร.ว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ย เป็นฐานที่กตร.สามารถพิจารณาดำเนินการได้นะครับ สมมติถ้ามีกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่สองที่จะต้องพูดกันก็คือ มีความจำเป็น มากน้อยเพียงไรในการที่จะมาแต่งตั้ง ตำแหน่ง ที่ว่างอยู่กลางปีเพราะโดยปกติอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยเราแต่งตั้งกันปีละครั้งคือการแต่งตั้งประจำปี ภายในเดือนกันยายนของแต่ละปีเพื่อทดแทนตำแหน่งที่เกษียณอายุราชการ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
การตั้ง ถ้าไม่ใช่แต่งตั้ง ประจำปี ในการแต่งตั้งตำแหน่งทดแทนเนี่ยที่เรียกว่าแต่งตั้งกลางปีนะก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่มีนามีผลเมษาเนี่ย เรา มีเฉพาะกฎหมายนะฮะกำหนดไว้ให้ทำได้นะครับ เฉพาะกรณี ตำแหน่งผู้บังคับการขึ้นไปที่จะเกษียณอายุจากราชการนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งพิเศษ ให้สำหรับบุคคลที่จะเกษียณในระดับนายพลนะครับ
ครับ
พลตำรวจเอก10ตำแหน่งพลตำรวจโท20ตำแหน่งพลตำรวจตรี30ตำแหน่ง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราจะดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น จึงขออนุญาตเรียนนะครับณเวลานี้เนี่ยไม่มี กฎหมายที่เรียกว่ากฎกตล.หรือข้อกำหนดกตล.มารองรับในการแต่งตั้งตำแหน่งหลักตำแหน่งอื่นๆหรือตำแหน่งที่ไปทดแทน พลตำรวจเอกลอยได้นะครับต้องรอไป จนถึง เดือนกันยายนครับ
ในเวลานี้ ถ้าจะแต่งตั้งตอนนี้ยังไม่มีกฎหมาย ลูก ใช่ไหมครับท่านเอก
ใช่ครับใช้คำว่ากฎหมายลูกเข้าใจง่ายๆครับคือกฎกตล.
ใช้กฎหมายลูกจะเรียกกฎกตล.หรือจะอะไรก็ตามที
ว่าด้วยการแต่งตั้งหรือ ข้อกำหนด
นะฮะ
ใช่ครับใช่
ในกฎหมายแม่ก็คือพรบตำรวจแห่งชาติ2565
ครับ
เหมือนกับเขาจะให้แต่งตั้งได้ ฤดูแต่งตั้งเขามีอยู่ ปีละ2ครั้งใช่ไหมแล้วทีนี้ท่านเอกกำลังบอกว่าไอ้กลางปีที่ว่านั้นน่ะ กฎหมายเขาเขียนไว้ว่าให้เฉพาะกรณีที่ผู้บังคับการขึ้นไปที่จะเกษียณแล้วก็จะเขาเรียกว่าจะ ตอบแทนเป็นกรณีพิเศษใช่ไหมฮะตอนนี้เท่าที่มี
ใช่ครับเป็นใช่ครับใช่ครับเป็นที่ปรึกษาพิเศษผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ทำนองนี้ครับ ที่ได้ยศ
ไม่สามารถ
ตรีพลโทพลเอก
ที่จะ เอากฎหมายนั้น นะฮะ มาแต่งตั้งจากผู้ช่วยผบ.ตร.นี่ที่จะขึ้นไปเป็นรองผบ.ตร.ได้ในวาระพิเศษซึ่งไม่ใช่วาระแต่งตั้งโยกย้ายประจำปี
ถูกต้องแล้วครับณขณะนี้นะครับใช้คำว่าตำแหน่งหลักแล้วกันนะเพราะว่า
ณขณะนี้ ตำแหน่งหลักครับ
รองผบ.ตร.นี่เป็นตำแหน่งหลักครับผม
ดังนั้นถ้าจะมีทำทางออกก็คือ1ก็ต้องมีกฎหมายลูกหรือมีกฎกตร.อะไรเสียก่อน ถึงจะค่อยไปพิจารณาเรื่องตัวบุคคลกล่าวตามกระบวนการเช่นนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับต้องมีกฎหมายลูกครับซึ่งกฎหมายลูก ต้องเรียนเบื้องต้นนะมันมีกฎหมายลูกสองชนิดคือชนิดแรกนี่เขาเรียกกฎกตลว่าด้วยการแต่งตั้ง
ครับ
กับอีกหนึ่งเขาเรียกข้อกำหนดกตลว่าด้วยการแต่งตั้งตอนนี้กฎหมายลูกถ้าออกเป็นกฎกตลว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ย ทำไม่ได้เพราะว่าข้อจำกัดคือกฎกตลว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ยจะต้องประกาศ มีผลใช้บังคับ6 เดือนเรื่องไปแล้วหมายถึงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยต้องเว้นระยะ6 เดือนถึงมีผลใช้บังคับ อันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับแต่ถ้า เป็นข้อกำหนดเนี่ย ถ้ากตล.นะครับ พิจารณาแล้วเห็นสมควรออกข้อกำหนด แล้วเพื่อจะให้ดำเนินการแต่งตั้งตำแหน่งหลักกลางปีอย่างที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ
อันนี้สามารถจะทำได้เลย แต่ทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องออกกฎหมายลูก เป็นข้อกำหนดขึ้นมาก่อนครับ
อันไหนที่ต้องรอ6 เดือนนะฮะกฎกตล.หรือว่าข้อกำหนดนะครับ
กฎกตล.ครับ
อ๋อกฎกตล.ต้อง6 เดือนนะฮะฉะนั้นถ้าจะเอา scenario ของท่านประจวบวงศ์สุขอันนี้เราไม่ได้ยกตัวอย่างมาเพื่อที่จะให้ท่านได้เสียหายอันใดแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นประเด็นข่าวแล้วก็เลยต้องยกตัวอย่างของจริงเลย ว่าถ้าจะเอาเคสของท่านเนี่ยมาแต่งตั้งขึ้นเป็นรองผบ.ตร.อันนี้ก็ถ้า แต่งตั้งถ้าหากว่าเสนอเป็นกฎกตล.กฎหมายลูกเข้ามาก่อนอันนี้ต้องรอถึง6 เดือนด้วยกัน6 เดือนนี่ก็ปาเข้าไปมันก็จะถึงฤดูการแต่งตั้งพอดีเลยนะฮะประมาณนั้นเลย
ก็ไปรวมการแต่งตั้งปลายปีพอดีครับ
อ๋อพอดีเลยส่วนถ้าจะเอาเร็วถ้าจะให้มันมีผลเร็วก็ต้องเป็นข้อกำหนดของกตล.
ครับ
ทีนี้
ทีนี้ประเด็น
ข้อ
ถ้าออกเป็นข้อกำหนดเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ต้องพิจารณากันว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ที่จะไปออกเป็นข้อกำหนดในเมื่อตอนนี้
ครับ
ข้อเท็จจริงนะครับกฎกตล.ว่าด้วยการแต่งตั้งเนี่ยกตล.ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมขั้นตอนตอนนี้เสนอไปให้ท่านนายกลงนามในกฎกตล.ดังกล่าวก็สามารถประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลใช้บังคับได้ทันทีแต่ทีนี้ถ้าหากจะมาออกข้อกำหนดตอนนี้มันก็คงจะมีประเด็นต้องพิจารณาครับว่าถึงความเหมาะสมถึงความสมควรมีเหตุมีผลอย่างไรหรือไม่ครับ
เนื่องจากทางกตล.ได้มีข้อกำหนดของกตล.อื่นใดที่ได้พิจารณาเสร็จสิ้นไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับกฎกตล.ครับ
ถ้า ครับแล้วถ้าจะมาต่อเติมหรือมาเติมประเด็นเข้ามาก็ต้องมาพิจารณาดูความเหมาะสมเหมาะหรือไม่แค่ไหนอย่างไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ อันนี้ก็มันก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย ถ้าใครขืนทำ ผิดเพี้ยนไปจากนี้นี่ผิดกฎหมายติดคุกติดตารางในอนาคตไม่อาจจะรู้ได้ ดังนั้น ที่เขาลือกันเขาบอกว่าท่านรองเอกท่านเอกอังสนานนท์เนี่ยเป็นคนไปขวางเขา ก็ไม่ใช่สิมันไม่ใช่ขวางด้วยตัวคนมันขวางด้วยเรื่องไม่ใช่ขวางมันเป็นเรื่องที่ของกฎระเบียบมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมครับท่านเอก
คือทั้งหมดข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ผมเรียนคุณพัชระเนี่ยเป็นสมมติฐานจากข่าว ซึ่งข่าวดังกล่าวนะครับที่ว่าท่านรองลอยไปแล้วจะแต่งตั้งผู้ช่วยประจวบทันทีเนี่ยก็ยังไม่มีข้อเท็จจริง เข้ามาในการพิจารณา ดังนั้นการตั้งข้อสมมติฐานดังกล่าวเนี่ยผมก็เรียนถึงประเด็นปัญหาข้อกฎหมายที่จะเกิดขึ้นดังที่เรียนให้ทราบครับ
ครับ ปกติกตล.ประชุมกันทุกเดือนใช่ไหมครับท่านเอก
โดยปกติก็ประชุมเดือนละครั้งครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนครับแต่ว่าในเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อ่า
วันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ไม่มีการประชุมพอดีท่านประธานคือท่านนายกท่านติดภารกิจนะครับก็เลื่อนการประชุม ออกไปนะเพราะฉะนั้นจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณปลายเดือนมีนาคมแล้วครับผม
ผมกำลังคำนวณดูว่าถ้าเกิดกตล.ไปประชุมปลายเดือนมีนาคมแล้วจะมี ท่านใดเสนอ กฎหมายลูกเข้ามาเพิ่มเติมอันจะเป็นการรองรับเพื่อให้มีการแต่งตั้งรองผบ.ตร.ได้ก่อนการแต่งตั้งฤดูปกตินี่อันนี้ก็ต้องเป็นปลายมีนา แล้วก็ไปถึงเมษาพฤษภาโอ้โหมิถุนากรกฎานี่มันใกล้มากมันอาจจะสุ่มเสี่ยง ว่าด้วยเรื่องของการจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากระทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ได้ด้วยใช่ไหมมันก็คือข้อที่ท่านเอกบอกว่ามันมีความเหมาะสมที่จะต้องพิจารณาหรือไม่ใช่ปะ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับถ้าปรับกับข้อกฎหมายแล้วก็อยากจะเรียนคุณ ผู้ฟังให้ได้รับทราบนะครับกฎหมายตำรวจฉบับปี 2565 ฉบับล่าสุดเนี่ย ให้ความสำคัญในเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้าย ที่จะต้องดำเนินการไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ มีการกำหนดไว้เลยว่าการจะเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นธรรมหมายความว่าเป็นธรรมก็คือมีกฎกติกามีการดำเนินการ
ครับ
อย่างเท่าเทียมกันสำหรับผู้ที่อยู่ในข่ายที่ได้รับการพิจารณาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประเด็นนะครับแล้วก็มีข้อเท็จจริงที่เพิ่มเติม มีการพูดกันว่า ข้อสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่ามันกระชั้นมากอีกไม่กี่เดือนก็จะแต่งตั้งประจำปีแล้ว หากถ้ามาแต่งตั้งกลางปีในตำแหน่งหลักเนี่ยมันก็จะหาเหตุผลตอบไม่ได้ว่ามีเหตุผลและความจำเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างนะครับคุณพัชระคงทราบตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เราเคยมี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งตำแหน่งว่าง แต่งตั้งรักษาการนะครับ เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ได้โดยที่ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเนี่ย ทั้งปีนะคงจำได้ท่านพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐนะเพราะฉะนั้นนี่คือตอบถึงว่าความจำเป็นเพราะอย่างกรณีดังกล่าวเนี่ยเรียนนะครับโดยข้อเท็จจริงหากตำแหน่งท่านรองลอยว่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะท่านผู้บังคับบัญชาผบ.ตร.ก็อาจจะแต่งตั้งท่านประจวบขึ้นไปรักษาการ
จำได้
ในตำแหน่งนั้นก็ได้นะครับ ในระหว่างที่รอการแต่งตั้งประจำปีแล้วถึงเวลาก็แต่งตั้งท่านอันนี้ก็เป็นขบวนการที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ดำเนินการไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ
อ๋อสามารถตั้งเป็นรักษาการได้ถ้าจะตั้งแต่คำถามก็คือว่า สมมติอีกว่าถ้าสมมุติว่ามีการแต่งตั้งให้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขจากผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นไปรักษาการแทนรองผบ.ตร.เมื่อถึงปลายปีในการพิจารณาหลังจากที่ท่านผบ.ต่อศักดิ์เกษียณแล้วเนี่ย จะสามารถ นับเอา ความเป็นรองผบ.ตร.นับเอาความเป็นรักษาการรองผบ.ตร.ของท่านประจวบนี่นับเป็นรองผบ.ตร.ได้ไหม
ไม่ได้ครับก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยไปรักษาการนะไม่ใช่ตัวจริงครับ รองผบ.นี่เราต้องพิจารณาจากตัวจริงนะคือรองผบ.ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ณขณะเวลาที่เราจะพิจารณาครับ ขณะนั้นท่านผู้ช่วยประจวบ อย่างที่ตั้งสมมติฐานว่าให้ไปรักษาการก่อนนี้ก็ถือว่ายังเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.อยู่ครับ
เพียงแต่ไปแค่รักษาการเท่านั้นแต่ตำแหน่งหลักนั้นก็ยังเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.อยู่ดังนั้นถ้าพูดภาษาข่าวของผมนะฮะก็คือไม่สามารถที่จะแต่งตั้งได้คือต้องรับประทานแห้วไปนะฮะไม่สามารถจะขึ้นเป็นผบ.ตร.ได้เพราะว่าท่านประจวบวงศ์สุขท่านก็จะเกษียณอายุในปีหน้าปีถัดไป2568อันนี้ผมพูดเองไม่เกี่ยวท่านเอกนะฮะผมรับผิดชอบในคำพูด <laughs> ไม่เกี่ยวกับท่านเอกนะฮะอันนี้ โอ้โห แบบนี้ก็เท่ากับว่าสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปเนี่ยมันคงต้องเป็นไปตามแนวนี้แล้วใช่ไหมครับท่านเอกฮะ ไม่สามารถเป็นไปในอย่างอื่นได้เลย
ก็ณเวลานี้นะครับโดยฐานของกฎหมาย
อืม
พรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 นะครับมาตรา 88 กับ
ครับ ฮะ
กฎหมายลูกดังที่เรียนให้คุณพัชระได้รับทราบ
ครับ
ในเบื้องต้นนะครับคือกฎกตรว่าด้วยการแต่งตั้ง นะครับก็ไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยข้อจำกัดของเวลา หากจะเป็นอย่างที่คาดเดาสมมติฐานว่าออกข้อกำหนดเพื่อมารองรับก็เป็นประเด็นอีกครับว่าข้อกำหนดเนี่ยอาจจะขัด ต่อกฎหมาย ในมาตราอื่นที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับคือมันไม่เป็นธรรมในเรื่องของการดำเนินการเพื่อเฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งทำนองนี้ครับ
ครับ แล้วพรบตำรวจแห่งชาติ 2565 นี่พลิกดูใน หลายมาตราแล้วดูตามเจตนารมณ์แล้วในหลายมาตรารู้สึกว่าอยากจะให้การแต่งตั้งโยกย้าย ในตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับมีคุณธรรม เอาระบบคุณธรรมเนี่ยมาใช้ให้มากที่สุดเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนในหลายเรื่องนะฮะแล้วก็ได้เขียนเอาโทษ กับผู้ที่ฝ่าฝืนและละเมิด นะฮะ ให้มีกพค.กรรมการพิทักษ์ ระบบคุณธรรมที่มีอำนาจเทียบเท่ากับศาลปกครองชั้นต้นเลยเนี่ย อันนี้ดูน่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นสิ่งที่ทางผู้เกี่ยวข้องต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนและตระหนักถึง กฎหมายให้ดีด้วยไหมฮะท่านเอก
ครับอันนี้ก็ยืนยันทั้งหมดที่คุณพัชระพูดมาเนี่ยนะครับ เป็นหลักการใหม่ที่เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ตามที่ผมได้เรียนนะครับว่ารัฐธรรมนูญกำหนดว่ากฎหมายตำรวจฉบับนี้ ให้มีการปฏิรูปโดยเฉพาะเรื่องการบริหารงานบุคคล โดยยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับ ให้เกิดความเป็นธรรมให้มากที่สุดไม่ต้องการที่จะให้ตำรวจนี่ไปตกอยู่ภายใต้อนัตใคร อย่างที่คุณพัชระก็ทราบมาโดยตลอดนะที่มีข่าวไม่ว่าจะเป็น ผู้มีอำนาจทางการเมืองผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยความชัดเจนเนี่ยอย่างที่คุณพัชระได้เรียนกับท่านผู้ฟังนะครับก็คือ เกิดคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจ เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับแล้วให้อำนาจต้องถือว่าให้อำนาจอย่างมากเลยนะครับก็คือหมายถึงว่าคณะกรรมการคณะนี้ถ้าหากมีกรณีร้องเรียนการแต่งตั้ง ไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องในเรื่องหลักอาวุโสต่างๆเนี่ยวินิจฉัยอะไรไปแล้วนี่เป็นที่สุดเลยนะครับถ้ากลับมาสอบทาน อำนาจการแต่งตั้งของกตล.หรือของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือของผู้บัญชาการระดับภาคในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจทุกระดับนะครับ และนอกจากที่จะกำหนดให้คำวินิจฉัยเป็นที่สุดแล้วนะครับก็ยังกำหนดกรอบเวลาในการพิจารณานี้อย่างรวดเร็วนะครับ ต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน30วัน และยิ่งกว่านั้นนะครับอย่างที่คุณพัชระได้เรียนไว้เผอิญคนอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่เดิมเนี่ยถ้าการแต่งตั้งโยกย้ายไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมมีการร้องทุกข์กตล.ก็พิจารณากันเอง รับฟังได้ก็ไปให้เยียวยาแก้ไขผู้บัญชาก็ไม่ได้ต้องรับผิดรับโทษอะไรแต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับถ้าหากคปกตล.วินิจฉัยว่า กตล.ก็ดีผู้บัญชาการก็ดีไปให้ความเห็นชอบไปแต่งตั้งไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยผู้บังคับบัญชาเนี่ย ต้องรับผิด ทางวินัยด้วยนะและถ้าปรากฏว่าเป็นการใช้ดุลยพินิจ แต่งตั้งโดยผิดกฎหมายเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหาย กับผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยถือเป็นวินัยร้ายแรงเนี่ย ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเนี่ยสามารถลงโทษได้โดยไม่ต้องตั้งกรรมการสอบสวนเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า องค์ประกอบในส่วนคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยมีผล ในการที่จะผดุงให้เกิดความยุติธรรมในการแต่งตั้งอย่างที่คุณพัชระได้เรียนท่านผู้ฟังนะครับ
ครับโอ้อันนี้ต้องถือว่าพรบตำรวจแห่งชาตินี่2565นี่ได้แผลงฤทธิ์นะครับแล้วก็ได้ส่งผลน่าจะเป็นผลดีในเชิงการแต่งตั้งโยกย้ายให้เป็นไปตามระบบคุณธรรมมากขึ้นได้นะฮะนี่ก็คือส่วนองค์ประกอบที่สำคัญฉะนั้นพาดหัว เก่าๆนี่ใช้ไม่ได้มาบอกว่า ท่านเอกขวาง ตั้งรองผบ.ตร.นอกฤดูไม่ใช่แล้วนะฮะ บอกว่าต้องพาดหัวใหม่แล้วว่ากฎหมายพรบตำรวจแห่งชาตินะฮะขวางตั้งรองผบ.ตำรวจนอกฤดูนะฮะ
ครับ
ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะฮะ
ครับผมครับ
ครับครับแล้วท่านเอกฮะ แหมเข้ามาแล้ว นานๆจะได้คุยกับท่านทีหนึ่ง ศึกใน วงการตำรวจนายพลปะทะนายพลอะไรต่างๆเหล่านี้ ทางกตล.เป็นห่วงเป็นใยภาพพจน์ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมฮะว่าประชาชน จะมีที่พึ่งที่เป็นตำรวจ ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงอันนี้ท่านไม่ต้องตอบก็ได้นะครับเนื่องจากนอกเรื่องที่ได้เชิญท่านมาเพียงแต่อยากจะลองสอบถามท่านดูว่า
ไม่เป็นไรครับยินดียินดีครับยินดี
ในกตล.ได้คุยเรื่องพวกนี้ไหมว่าภาพพจน์ภาพลักษณ์ของวงการตำรวจเราเนี่ยจะ เอายังไงจะแก้ไขกันยังไง
คือเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการเอาเข้าไปพูดจาอะไรกันในที่ประชุมกตล.นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวที่ติดตาม
ครับ
รับฟังข้อมูลข่าวสารตลอดก็ยืนยันนะครับว่ากรณีดังกล่าวณเวลานี้ ถ้าอัปเดตก็ ท่านผบ.ตร.ก็ได้ สงบศึกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหนังสือกำชับกำชาการให้ออกมาให้สัมภาษณ์ ผมว่านี่เป็นข้อเท็จจริงนะครับเรื่องของการกล่าวหาดำเนินคดีก็ว่ากันไปมีกฎหมายมีระเบียบนะครับแน่นอนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าก็คงอยู่ในกรอบนะครับไม่เป็นการก้าวล่วงหรือไม่เป็นการในลักษณะ
ฮะ ครับ
เป็นการกระทำความผิดกฎหมายอื่นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
แน่นอนผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้จริงๆแล้วเรื่องที่กระทบให้เกิดความเสียหายกับองค์กรของตำรวจนะไม่ใช่มีเฉพาะ ของเรื่องของนายพลสองท่านนี้นะครับ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวเนืองๆซึ่งผมก็ยืนยันว่าทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องของปัจเจกคนนะครับเป็นเคสเคสไปแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยพี่น้องตำรวจของผมเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่บริการรับใช้ประชาชนอยู่
มีอีกหลายเรื่อง ใช่ ครับ
ในทุกพื้นที่เนี่ยนะก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันตามปกติผู้บังคับบัญชาก็เร่งรัดกำชับ ให้มีดำเนินการมีการแก้ไข เท่าที่อยู่ภายใต้กรอบข้อจำกัดนะครับ ยกตัวอย่างณขณะนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไป เพื่อไปบรรยายให้กับพนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์ภาค 6นะครับ
ครับ
ตอนนี้แล้วก็ มีความ ใช้คำว่าไงฮะวิกฤตนะครับในเรื่องของ พนักงานสอบสวนเรื่องของการอำนวยความยุติธรรม จากกรณีที่พอเวลามีคดีเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผู้เสียหายก็มักจะต้องไปขอความร่วมมือไม่ว่าจาก บุคคลที่3นะเช่นคุณกันจอมพลังก็ดี
ฮะ
สายไหมรอดอะไรก็ดีนะครับเพื่อที่จะเร่งรัดให้ตำรวจดำเนินการซึ่งตรงนี้เราก็เห็นว่าเป็นข้อบกพร่องข้อจำกัด แต่ต้องเรียนนะครับว่า ถ้าคงพูดตรงนี้มันเป็นปลายเหตุแต่ต้นเหตุณเวลานี้ ผู้บังคับบัญชาท่านผบ.ตร.ท่านก็ได้ตระหนักท่านก็ออกตรวจเยี่ยมนะครับ ไปรับฟังปัญหาทราบว่า มันขาดแคลนจริงๆครับอย่างบางสถานีเนี่ย คุณพัชราทราบไหมครับปรากฏว่ามีอัตรา7คนนะครับแต่ตัวคนจริงเนี่ยอยู่3คนแล้ว3 คนปรากฏว่าป่วยคนหนึ่งเหลือเข้าเวรกัน2คนนี่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยก็
ครับ ครับ
ขาดขวัญกำลังใจแล้วก็เหน็ดเหนื่อยท้อถอย นะครับค่าตอบแทนที่รัฐบาลเคยตกลงไว้ว่าจะเพิ่มให้ทุก3ปีพิจารณาตามค่าครองชีพเงินตอบแทนในการทำสำนวนเนี่ย ให้มาเนี่ย คดี500 1,000 1,500แล้วแต่อัตราโทษเนี่ยกำหนดไว้คุณพัชระรู้ไหมเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยเมื่อตอนนั้นทองยัง 8,000 ตอนนี้ทอง 30,000 กว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นปัจจัยที่เราจะต้องไปดำเนินการแก้ไขก็เรียนว่าทั้งหมดเนี่ยเราก็พยายามนะครับในส่วนกรณีปัจเจกคนเป็นคดีนู้นคดีนี้ก็ว่ากันไปแต่เรื่องภาพต่างๆที่จะทำให้เกิด
เออ อืม ครับ
ผลต่อประชาชนเนี่ยเราก็พยายามที่จะดำเนินการนะครับ
ครับครับ ก็ให้กำลังใจในการที่จะแก้ไข เรื่องต่างๆในวงการตำรวจให้ได้นะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเป็นเสาหลักให้วงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สำหรับท่านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์หนึ่งในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านเอกครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณสวัสดีครับคุณพัชระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
เป็นไงครับท่านผู้ฟังฮะ เริ่มต้นด้วย ว่า จะตั้งรองผบ.ตร.ได้ไหม ถ้าฟังตอนนี้เนี่ยใครขืนมา ตั้งเนี่ยนะฮะ ตามที่เป็นข่าวว่าจะเอาท่านจวบขึ้นนะฮะ เป็นรองผบ.ตร.แทนท่านรอย ดูท่านี่ หนทาง เวลาผ่านไปโอกาสลิบหลีลิบหลีน้อยลงน้อยลงในอันที่จริงอยากจะพาดหัวฟันธงเลย ว่า ประจวบ กินแห้วแล้ว ไม่ได้ เดี๋ยวท่านเสียกำลังใจนะฮะ เอาว่าตอนนี้หลังจากนี้ก็คอยดูแล้วกันว่าจะมีการขับเคลื่อน ที่จะให้ ท่านประจวบจากผู้ช่วยผบ.ตร.ได้ขึ้นเป็นรองผบ.ตร.ได้ด้วยวิธีใด ที่จะเป็นไปตามกฎหมาย โปรดติดตามด้วยใจระทึก โปรดติดตามด้วยใจระทึก